X Tutorial ในตอนนี้เราจะมาแนะนำการดาวน์โหลดภาพจากกล้องมาที่สมาร์ทโฟนด้วย XApp กัน เปิดกล้องและ XApp รอสักครู่จนทำการเชื่อมต่อกัน โดยดูจากเครื่องหมายบลูทูธที่กล้องและบน XApp แตะที่ Image Acquisition Photography กล้องจะสลับไปที่การเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi ที่ XApp จะแสดงหน้าจอกำลังทำการเชื่อมต่อสำหรับบน iOS จะแสดงกรอบเพื่อการเชื่อมต่อพร้อมชื่อกล้อง แตะจอยเพื่อทำการเชื่อมต่อสำหรับบน Android อาจจะแสดงกรอบเพื่อการเชื่อมต่อพร้อมชื่อกล้อง แตะ Connect เพื่อทำการเชื่อมต่อ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้ว หน้าจอกล้องจะดับไป และไฟสัญญาณที่กล้องจะติด ที่ XApp จะแสดงภาพในกล้อง สามารถดูภาพต่างๆ ได้โดยการปัดหน้าจอขึ้นลง ทำการเลือกภาพโดยการแตะวงกลมบนภาพที่ต้องการ หากต้องการเลือกภาพทั้งหมด ให้แตะที่ปุ่มเครื่องหมายถูกที่ด้านซ้ายบนหน้าจอแอป แต่หากต้องการยกเลิกการเลือกภาพทั้งหมด ให้แตะที่ปุ่มยกเลิกการเลือกภาพทั้งหมดที่อยู่ติดกัน เมื่อเลือกภาพแล้ว แตะปุ่ม Transfer the Select Image เพื่อทำการดาวน์โหลดภาพที่เลือก หน้าจอการดาวน์โหลดภาพจะปรากฏ ระบบจะทำการดาวน์โหลดภาพมาที่สมาร์ทโฟน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะกลับสู่หน้าจอที่แสดงภาพ ภาพที่มีการดาวน์โหลดแล้วจะแสดงเครื่องหมายให้ทราบ เมื่อต้องการออกจากการดาวน์โหลดภาพ ให้แตะที่เครื่องหมายย้อนกลับที่มุมบนด้านซ้ายของ XApp หน้าจอยืนยันการหยุดการเชื่อมต่อจะปรากฏ แตะที่ปุ่ม Stop รอสักครู่ กล้องจะเปิดกลับมาทำงานตามปกติ และหน้าจอของ XApp จะกลับมาที่หน้าจอเริ่มการเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเลือกและดาวน์โหลดภาพจากกล้องเข้าสู่สมาร์ทโฟนของเราได้แล้ว ในตอนต่อไปเราจะมาดูฟังก์ชันต่างๆ บนหน้าจอดาวน์โหลดกัน